เป็นพนักงานเก็บ มันก็จะเหนื่อยหน่อยเพราะแดดมันก็ร้อนฝนก็ตกก็ไม่ได้พัก
เราต้องทำใจได้ครับเพราะเราเป็นคนส่วนน้อยทำงานเพื่อคนส่วนใหญ่โควิดใหม่ๆมาขยะมานี่หนีเหม็นอุดจมูกพอไปซื้ออะไรเงี้ยทำเหมือนสีหน้าเบี่ยงบายเลย เขารู้ว่าผมมันนี่ไง ศูนย์รวมโลกไง
จุดเริ่มต้นของผมก็รับจ้างทั่วไปก่อนที่จะเข้างาน มาเป็นคนงานเก็บขยะมูลฝอยได้สักพักหนึ่งเขาเปิดรับสมัครคนขับผมก็เลยมาสมัครครับก็ได้มาเป็นคนขับสำนักงานเขตลาดพร้าวครับมันก็ ดีในด้านสวัสดิการการรักษาพยาบาลของพ่อของแม่ด้วย ของตัวเราด้วยของครอบครัวเราด้วยครับเพราะว่าความรู้เราไม่มีครับ
ก็ได้รับงานเพิ่มขึ้นมาก็คือเก็บขยะติดเชื้อ ซึ่งขยะติดเชื้อเนี่ยทุกคนก็ไม่อยากจะเก็บทีแรกผมก็ไม่อยากจะเก็บแต่เป็นหน้าที่ครับแต่เขาก็ได้เตรียมชุดเตรียมอะไรให้ควบคุมเราก็รู้ตัวว่ามันอันตรายแต่เราก็ต้องดูแลกันนะครับ อยากให้ประชาชนเนี่ยทุกคนเนี่ย ช่วยกันว่าขยะแมส ขยะติดเชื้อแยก ขวดน้ำขวดพลาสติกแยกซึ่งมันจะไม่เป็นภาระแก่เราที่เราเก็บไม่อันตรายถ้าเราจะต้องมาคอยแยกแมสแยกขวดน้ำแยกห่อข้าวตรงนี้มันค่อนข้างลำบากครับ กลัวครับกลัวมาก <laughs> กลัวจะไปติดคนรอบข้าง ปัญหาก็คือลูกก็มีก็คือกลัว แต่ก็ต้องทำ เพราะว่ามันเป็นหน้าที่แล้วงานของเราเนี่ยมันเป็นงานบริการครับผมก็ต้องทำทุกอย่าง ที่ได้รับมอบหมายมา
คือช่วงเช้าผมต้องออกขับรถรับใช้ประชาชนเก็บขยะตามหมู่บ้านนะครับ พอเลิกมาก็ถ้าได้เวลาผมก็ออกรับใช้ประชาชนเก็บขยะติดเชื้อในพื้นที่เสี่ยงครับ ก็มีครับประชาชนไม่ค่อยแยกให้เราครับ ลำบากต่อการเก็บเราต้องมาแยกอีกทีหนึ่ง จะเสียเวลาในการทำงานของเราด้วยครับและอย่างเสี่ยงด้วยครับมีบ้างครับก็บอกบางคนก็ออกมาข้างนอกบ้านผมก็บอกว่าช่วยแยกใส่ถุงแดงอันไหนใช้ขยะทั่วไปอันไหนเป็นขยะติดเชื้อ จะได้สะดวกต่อการเก็บของเราครับบ้านไหนที่ถ้าติดเชื้อหรือว่า เป็นผู้มีเชื้อครับอยากให้แจ้งมาทางเราครับ เราจะได้โน้ตถูกว่าตรงไหนณจุดไหนแล้วก็ขอให้แบบ รัดปากถุงให้เรียบร้อยเลยครับเพื่อแยกไว้ให้เราจะสะดวกต่อการทำงานครับ
ขยะทิ้งแมสเนี่ยนะครับผมแนะนำว่า ม้วนนะครับม้วนแล้วก็ใส่ในขวดน้ำแล้วปิดฝาซึ่งพนักงานของเราเนี่ยถึงจะทิ้งไปรวมกับขยะเขามองเห็นเขาก็จะไม่จับ ปลายทางเขาก็จะไม่จับ เพราะว่าทุกคนกลัวหมดถ้าทำอย่างนั้นได้ก็มันก็จะสะอาดขึ้นเยอะครับผม
ก็ขยะพิษขยะติดเชื้อก็แยกให้พวกเราด้วยเพราะว่ามันอันตรายกว่าแต่คนงาน คนงานก็อันตรายครับถ้าเขาติดไปเขาก็ลำบากครับ
เพราะว่ามันเป็นหน้าที่แล้วงานของเราเนี่ยมันเป็นงานบริการก็ต้องทำทุกอย่างที่ได้รับมอบหมายมา